ท่านผู้ชมฮะดูเหตุการณ์ไฟไหม้ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาก่อนเลยนะฮะอยู่ที่ปทุมธานีจุดที่ไหม้เนี่ยเป็นโรงงานผลิตกระดาษครับท่านผู้ชมฮะแต่ว่าทางนายกเทศมนตรีเนี่ยแกบอกว่าโอ้มีชาวบ้านมาร้องเรียนโรงงานแห่งนี้ไม่ถูกต้องตามสุขลักษณะมีปล่อยของเสียอะไรเต็มไปหมดเลยสั่งหยุดไปก่อนนะฮะเพื่อให้ปรับปรุงแต่ปรากฏว่าเกิดไฟไหม้ขึ้นมานะครับตี 3ที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมฮะไฟไหม้บริษัทมาวันปทุมเปเปอร์จำกัดอยู่ที่ตำบลบางกระดีอำเภอเมืองปทุมธานีครับท่านผู้ชม รถดับเพลิงของเทศบาลเมืองบางกะดีนะฮะแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงทั้งในจังหวัดปทุมธานีแล้วก็นนทบุรีระดมกันมากว่า 20 คันคือไฟไหม้หนักจริงๆครับท่านผู้ชมฮะ ต้องช่วยกันฉีดน้ำควบคุมเพลิงคือถ้าดูจากภาพเนี่ยก็เป็นภาพที่น่าหวาดกลัวนะฮะเพราะว่าจะเรียกว่าเป็นทะเลเพลิงก็ได้ โหทั้งโกดังอะฮะมีแต่ไฟครับท่านผู้ชมฮะแล้วยังมีอาสาสมัครปอเต็กตึงนะฮะมีอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยลงพื้นที่เกิดเหตุ เป็นโรงงานประกอบกิจการผลิตกระดาษและกระดาษแข็งแผ่นเรียบครับต้นเพลิงอยู่ข้างในโรงงานเลยฮะ เป็นโกดังกว้างประมาณ 12 เมตรยาวประมาณ 80 เมตรก็คือเนี่ยแหละโกดังตรงเนี้ยครับท่านผู้ชมแต่ข้างในเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีท่านผู้ชมฮะ คือถ้าดูจากภาพนึกว่าเป็นฉากในหนังอะไรสักอย่างเลยเพราะว่ามันพร้อมใจกันไหม้แล้วควันไฟก็พวยพุ่งขึ้นมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะเป็นพวกกระดาษอัดแท่งอัดอยู่เต็มข้างในครับแสงเพลิงกลุ่มควันได้ออกมาเต็มพื้นที่เลยนะครับเจ้าหน้าที่พยายามที่จะฉีดน้ำเอาไว้คือพยายามคุมเพลิงถ้าจะไหม้เนี่ยก็ไหม้เฉพาะโกดังหลังนี้ไม่ให้มันลามไปยังโกดังหลังอื่นนะฮะ นายกเทศมนตรีเมืองบางกะดีนะฮะคุณธวัชชัยอึ้งอัมพรวิไลแกก็ลงพื้นที่ตั้งแต่กลางดึกเมื่อคืนเลยฮะแกบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยไม่มีใครทำงานแล้วนะเพราะว่ามันตี 3จุดที่ไหม้เป็นกองกระดาษครับซึ่งโรงงานแห่งนี้เนี่ยทางนายกเทศมนตรีแกบอกแบบนี้บอกแกและอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีนะฮะสั่งปิดให้แก้ไขได้ประมาณ3 เดือนแล้ว เพราะว่าชาวบ้านเข้าไปร้องเรียนมาบอกว่าโรงงานมีมลพิษมีกลิ่นรบกวนประชาชนจนกระทั่งมาเกิดเหตุกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ
ไม่น่ามีเพราะโรงงานที่ถูกสั่งปิดเอาไว้
อ๋อถูกสั่งปิดไว้เขา
ถูกสั่งปิดเอาไว้เพราะว่าผมสั่งกับผมกับอุตสาหกรรมจังหวัดสั่งปิดเอาไว้
ครับ ครับ
เนื่องจากว่าประชาชนร้องเรียนในเรื่องกลิ่น
เรื่องกินนะครับครับปิดไปนานยังครับท่านนายกครับ
ปิดไปได้3 เดือนแล้ว
3 เดือนอันนี้เป็นที่เก็บ
เนื่องจากว่ามันเป็นโรงงานที่ก่อมลพิษ
ครับ ครับ
แล้วก็ มี กลิ่นรบกวนประชาชน
ครับ
ก็เลยตรวจสอบเรียบร้อยแล้วให้เวลาการแก้ไข
ครับ
ปรากฏว่าก็ยังแก้ไขไม่หาย
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ เข้าไปฉีดน้ำกันตั้งแต่ประมาณตี 3หลังจากที่ได้รับแจ้งว่าไฟไหม้ใช่ไหมฮะจนกระทั่งตอนเช้ายังคงต้องฉีดกันอยู่เลยฮะเจ้าหน้าที่ต้องวางสายน้ำฉีดน้ำดับเพลิงที่ลุกไหม้กองกระดาษข้างในเพราะมันมีเยอะมากครับกระดาษก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีแล้วก็ซ้อนกันสูงเป็นภูเขาครับท่านผู้ชมฮะ รถดับไฟเนี่ยนะฮะต้องเข้าออกเติมน้ำกันเป็นระยะเลยก็เลยทำให้กระดาษที่ดับไปก่อนหน้าเนี่ยก็ไหม้ขึ้นมาอีกเพราะมันยังปะทุอยู่ครับทางเจ้าหน้าที่ปภ.นะครับก็ได้ส่งเครื่องนะฮะเป็นเครื่องส่งน้ำระยะไกลมาสนับสนุนภารกิจดับไฟด้วยจะได้ส่งน้ำให้รถดับเพลิงปฏิบัติหน้าที่หน้างานได้อย่างสะดวกมากขึ้นไม่งั้นต้องขับไปเติมขับกลับมาขับไปเติมขับกลับมาแบบเนี้ยมันก็เลยปะทุขึ้นมาอีกปภ.ต้องส่งเข้ามาเครื่องใส่น้ำอัตโนมัติเข้าไปเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะล่าสุดเจ้าหน้าที่บอกว่าก็ยังคงต้องฉีดน้ำหล่อเลี้ยงเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟนั้นลุกไหม้ขึ้นมาอีกครับ
ค่ะ